ปล่อยของต้องสำแดง
เพื่อนๆของเราครับเรียกได้ว่าเก่งกาจเหลือเกินครับประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาทุกวี่วันครับเด็กไทยไม่แพ้ใครในโลกนะฮะตอนนี้ครับนวัตกรรมของวัยรุ่นไทยไปดูกันเลยดีกว่าในช่วงปล่อยของออกลายซ่า
ช่วงปล่อยของออกลายซ่า
นวัตกรรมซ่าๆน่าจะเป็นหุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย
มันมีปืนด้วยอะยิงแม่นด้วย
มันเจ๋งมากเลยค่ะ มันสามารถทำหน้าที่แทนคนได้ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี Mahanakorn นะครับ นวัตกรรมซ่าๆของเราคือ
หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย
หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย
ครับผมเหตุผลที่เราสร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนื่องจากเวลาที่มีสถานการณ์เสี่ยงจำเป็นต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป มันก็จะเกิดความเสี่ยงต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็เลยต้องส่งหุ่นยนต์ตัวนี้เข้าไปแทน เพื่อลดการสูญเสียของเจ้าหน้าที่สำหรับจุดเด่นของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีการเคลื่อนที่ไปได้ในหลายรูปแบบ เช่น พื้นผิวที่ขรุขระ แล้วก็มีอาวุธปืนเป็นการป้องกันตัว
สำหรับหุ่นตัวนี้นะครับ เราพัฒนาขึ้นมาให้เป็นต้นแบบ มีอาวุธปืนที่ติดตั้งอยู่เป็นอาวุธปืนบีบีกันครับเอามาจำลองไว้ครับ แล้วก็ในการเล็งปืนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ช่วยเล็งเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงครับ
ภารกิจออกลายซ่าทดสอบความแม่นยำเราให้เวลาสามสิบวินาทีกับการยิงสามกระป๋อง สามสิบวินาทีครับ ใบแรก เรียบร้อย ใบที่สอง ไม่พลาด ทันไม่ทันครับ กระป๋องสุดท้ายทางเดินนี่ลำบากครับ ทันไหม โอ้โหสำเร็จครับทันเวลายอดเยี่ยมขนาดนี้รับรางวัลจาก Honda Scoopy i ไปเลยครับ